เอส หนึ่งสองสามสี่อยู่ๆก็ไม่ติดหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออมันไม่ติดอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เล่นด้วยเกมบิงโกพยัญชนะใครเคยเล่นเกมบิงโกคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะหมุนวงล้อ ถ้าได้ตัวไหนให้นักเรียนระบายสีในช่องตัวที่หนูเขียนอ่ะพร้อมนะพร้อมยัง หมุนแล้ว อ่ะ อ้าวระบายสีในช่องที่ตัวเองเขียนตอประตักลงไป อ่านั่นแหละนั่นแหละ ดีมากค่ะอย่างนั้นแหละ หมุนแล้วนะ ตัวนั้นก็คือ บอใบไม้ บอใบไม้โอ้นี่จะบิงโกแล้วนะต่อกันสองช่องนี่จะบิงโกแล้วอู้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะโอ้ใกล้แล้วค่ะตัวอะไรดีตัวอะไรดี ตัวอะไรดีอ่ะหมุน หมุน กอไก่ กอไก่ไหนดูดิกอไก่
บิงโก
โอ้บิงโกแล้วนะนี่สามช่องเรียงติดกัน นี่นี่บิงโกไหน สรุปว่า มีเพื่อนบิงโกแล้วหนึ่งคนอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เอาออกมาด้านหน้านี้เลยลูก อ่าเดี๋ยวมารับรางวัลนะคะสนุกไหมคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้เล่นอีกนะ นี่เจอนักเรียนขยันพักกลางวันก็มาอ่านนะคะอ่ามาอ่าน
กอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าตอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ปอปลาอ่านว่าปอเก่งมากบอใบไม้อ่านว่าบอ ตอประตักอ่านว่า
หยิบขึ้นมา
นี่กอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจา บอใบไม้อ่านว่าบอ ตอประตักอ่านว่าตอ หออะไร
ดอชดา
ตอชดาอ่านว่าดอ
เก่งมากค่ะ หากเรากำลังสบายตบมือพัน เออนั่งลงค่ะปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบกลับมาปรบที่เดิม ปรบไปทางซ้าย ย้ายมาทางขวา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพยัญชนะไทยกันนะคะ คุณครูหยิบตัวนี้คือตัวอะไรคะ เก่งมากเลยกอไก่อ่านว่าอะไรคะ กอไก่อ่านว่ากอนะ เก่งมากจอจานอ่านว่าจอ ติดไว้ตรงนี้อ่าจอจานอ่านว่าจออ่าเรารู้จักพยัญชนะสองตัวแล้วนี่คือตัวอะไรคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ โอ้โห เก่งจังเลย เก่งมากตอบันตักอ่านว่าตอ นี่ ตัวนี้คืออะไร เก่งมากบอใบไม้อ่านว่าบออ่า โอ้โห เก่งมากเลย ตัวนี้ตัวอะไรคะ โอ้โห ออ่างอ่านว่าอเด็กๆรู้จักนะคะ อันนี้ตัวอะไรทบทวน จอจานอ่านว่าจอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ดอชดาอ่านว่าดอ ตอบะตักอ่านว่าตอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปาอ่านว่าปอ ออ่างอ่านว่าอปรบมือให้กับตัวเองหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ